สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ จะเป็น EP ที่ 368 แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการเลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระ รายการที่ 1 กันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่12นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 28 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 28 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 29 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 30 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 31 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 32 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 33 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 33 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 34 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 34 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 35 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 36 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่40นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่42นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่42นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่43นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่43นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่44นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่44นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่45นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่45นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่46นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 48 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 48 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 50 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 50 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 51 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 51 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 52 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 52 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 53 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 53 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 54 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 54 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 55 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 55 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 56 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่56นะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรู้เพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะจะเป็นบริการส่งไปรษณีย์นะคะ EMS นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 386 จ้า